ปลาก็ยกมาทั้งหัวทั้งชามแบบนี้นะคะ
สวัสดีกราบทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ อันนี้ผมมาเล่น Roblox ในคอมนะครับ
200 บาทค่ะหรือใครจะทานเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็มีเมนูเย็นตาโฟนะคะ 60 บาท
ตอนนี้ผมว่าผมจะไม่มาอัดในคอม ผมจะอัดในมือถืออย่างเดียว
เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ข้าวต้มปลา
เลยผมมาอัดในคอมแบบนี้
โอ้โหโล่งน้ำซุปคือแบบหอมกลมกล่อมมันจะมีกลิ่นพริกไทยนิดๆมันให้ความสดชื่น
กูขอตรวจแป๊บเดียว
ปลาเก๋าสดมาก
มา
ปลาเนื้อแน่นไม่คาวเลยทุกคน
ผมจะเล่น เกม
นี่นะคะ
เงียบหรือตาย
เกาเหลาหัวปลาเก๋า มันไม่ได้ทานง่ายนะเพราะว่าทำยังไงไม่ให้คาว
ถ้ามึงไม่เงียบมึงก็ตาย ถ้ามึงเงียบมึง ก็ไม่ตาย ถ้ามึงเงียบมึงตายถ้ามึงไม่เงียบมึงก็ตาย
หัวปลาคือแบบนุ่มแน่นไม่คาวสดหวานใครที่ชอบทานแบบหัวปลา
เออ ได้ โอ้กูลืม ช่างมัน
อยากจะให้มาลองสั่งมาเลยเป็นเกาเหลาแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแบบมีความเปรี้ยวๆเผ็ดๆตัดเลี่ยนได้
ไป มาเล่นกันครับ มาเล่นครับ
อร่อย ต้องบอกว่าร้านนี้นะคะ เขาใช้จริงกับผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งที่อยู่คู่ครัวไทยมากว่า
กูเล่น มากูขอเป็นยุง ไอ้สัส
70 ปีค่ะ วันนี้พริกไทยง่วนศูนย์ตรามือที่หนึ่งนะคะได้รับรางวัลคุณภาพด้านรสชาติว่าเป็นพริกไทยที่มีรสชาติดีที่สุด
ในแบบมีแค่นี้เหรอ
จากผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารและเชฟระดับโลกเมืองบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมจนได้รางวัลการันตีรสชาติ
ตาลาลาลาตาลาลาโปโกลีโปโกลา
Superior Taste Award 2024 ค่ะใบตองยืนยันเลยนะคะว่าร้านนี้ตัวจริงใช้จริงกับผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งที่อยู่คู่ครัวไทยมากว่า 70 ปีค่ะ
นี่ครับเครื่องบิน
ของเขาอร่อยจริงที่หนึ่งเลย
ฝากร้านหน่อยค่ะ
ร้านหยุดทุกวันที่ 1 กับ 16 ครับ เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มครับ
แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆค่ะ
ตาลาลาตาลาลา
อิ่มอร่อยแถมได้เคล็ดลับจากร้านริมทางกันไปแล้ว ต่อไปก็ได้เวลาที่เฮียป้องจะพาทุกคนไปล้วงเคล็ดลับการทำแคบหมูขั้นตอนและวิธีการทำนั้นจะเป็นยังไง
เชี่ยคนแม่งอยู่ไหนวะ ขนาดกูบินกูยังไม่เห็นเลย
อดใจรอสักครู่ครับ
ตกงานอยู่2 เดือนค่ะ คือไม่มีเงินกินมาม่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องขายรถขายบ้านบอกพี่ว่าไม่ไหวแล้ว พี่ก็บอกว่า โอเคก็พร้อมล้ม
เศรษฐีป้ายแดง
เออกูติด เขายังไง อ๋อ ขอเข้าบ้านหน่อยนะครับ ไอ้เหี้ยมันตบแรงชิบหายสัตว์ ไอ้เหี้ย
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสีแดงต่อเนื่องมอไซค์บิ๊กไบค์ 300 คันทองล้านที่เปลี่ยนอีก
เดี๋ยวกูเตรียมตัว สี่ปีสิกมามึงอยู่
10 รางวัลมูลค่า
ไอ้เหี้ย
26 ล้านบาทเพียง
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
ฝาคาราบาวแดงฝาคาราบาวคันโซรอรับฝาชิงโชคที่ร้านค้าที่ร่วมรายการ 8 พฤศจิกายน 2568
เออ ไอ้สัตว์ กูไม่ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงเจอ
ใหม่ Dove Amino Body Care ช่วยฟื้นบำรุงผมที่ถูกทำลาย
มึงเจอไอ้สัตว์
เชื่อมพันธะเส้นผมให้ผมดูแข็งแรงจัดทรงง่าย ใช้ชีวิตให้เต็มที่กับที่สุดแห่งการช่วยบำรุงจาก Dove
แบล็คบัสเตอร์อร่อยมันฟันลุ้นล้านลุ้นรางวัลใหญ่รถยนต์ BYD เพียงสแกนหรือส่งซองเปล่าติดต่อที่เสาเพียงที่หวาน7-Eleven ถึง 24 สิงหาคมนี้
ที่สุดของผิวดู glow หอม glow ด้วยน้ำหอมระดับโลกของ Lux ใหม่ Lux Fine Fragrance หอมติดผิวยาวนาน
มาดิแน่จริงมึงก็มาดิ
และ Essence ผิวดู glow หอมไกลและสาวน้ำหอม
กูกัดได้แล้วสปริงโรลโคตรอร่อย
568
วันหนักๆเจลุยโคลน
ขอบคุณนะจ๊ะ
สู้คราบหนักเลอะแค่ไหนก็ไม่กลัวเจมใช้บริสุทธิ์เซรั่มเข้มข้นด้วย Ultimate Serum ช่วยกำจัดคราบหนัก หอมนาน 45 วัน
ปิด ตาละเลตาละละทุ่ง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 สองทุ่งละ
สะอาด หอมสุดใหม่บริสุทธิ์เซรั่ม
วันนี้นะครับแฟนๆโปรคอลลาเจนพัสเซรามายนะครับหรือน้ำคอลลาเจนชนิดไตรเปปไทด์ชนิดไตรเปปไทด์นะครับซึ่งเป็นคอลลาเจน type 2นะครับแล้วตัวนี้บวก ceramide จากข้าวไปด้วยราคาที่ทุกคนคุ้นเคยกันนะครับชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลแบบนี้นะครับคือ 300,000 มิลลิกรัมทานได้ร่วม
กูแล้วปักแม่งจะมาอะไรตอนนี้ ป ปะตะปิน
3 เดือนนะครับจะจ่ายที่
ปะตะปิน
999 บาทอันนี้คือราคาที่จัดโปรโมชั่นเนี่ยคุ้มที่สุดแล้ว
ตาละเลตาละละปะ
หรือถ้าเป็นกระป๋องครับเราจะบอกว่ากระป๋องละ399
ทุ่ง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 สังหูละ
บาทนะครับทีนี้มีกระป๋องที่2ครับมีกระป๋องที่3ครับซึ่งส่วนใหญ่แล้ว3กระป๋องเนี่ยก็จะอยู่ ที่
Let's go
1,290 หรือได้ซองนะครับก็จะจัด3กระป๋อง
กูไม่เอาดีกว่า เดี๋ยว
999 บาท แต่วันนี้ครับมอบความสุขให้เลยครับ100
YouTube แบนกู
สายแรกใน1 นาทีกว่าๆที่เหลือนี้นะครับ3กระป๋อง 999 ไม่พอครับ
<laughs> กูไม่ร้อง ดีกว่า ผมร้อง SPD No Min แต่ผมไม่ร้องเนื้อเพลงเพราะ
เอากระป๋องที่ 4 ไปเลยเป็น 4 กระป๋อง
ไอ้เหี้ย
999 บาทนะครับคุ้มกว่าแบบซองด้วยนะครับวันนี้พร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับที่ 1451 หรือ
กูอยาก
add ไลน์มาที่แอดอาร์โดนะครับวันนี้โปรคอลลาเจน
ขยับไปโลตัสชนะสิใคร
พัสเซรามายนะครับ1กระป๋องคือ 100,000 มิลลิกรัมทานได้ร่วม
ไม่ยอมจะ
1 เดือนนะครับชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับชงกับกาแฟร้อนก็ได้ชงกับน้ำเปล่าก็ได้นะครับย้ำอีกทีว่าปกติแล้วชุดความทรงจำของเราจะเคยเห็น
หวานเจี๊ยบ
3 กระป๋อง
หวานเจี๊ยบ
999 บาทก็โทรกันปกติอยู่แล้วนะครับ1กระป๋องจะจำหน่ายที่399 บาทก็โทรกันปกติอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้นะครับ40 วินาทีสุดท้ายนะครับเอากระป๋องที่ 4 ไปเลยครับโปรคอลลาเจนพัสเซรามายขอบทองของเรานะครับ4กระป๋อง999 บาทนะครับคุ้มกว่าการซื้อแบบกระสอบหรือแบบห่อนะครับ3เดือน999 บาทด้วยซ้ำนะครับวันนี้4กระป๋อง 400,000 มิลลิกรัมนะครับจ่ายแค่999 บาทรีบโทรมาก่อนเลยนะครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่แอดอาร์โดนะครับวันนี้ขอแค่ยืนมาให้ใส่ไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับและนี่คือ15 วินาทีสุดท้ายนะครับย้ำครั้งสุดท้ายครับปกติแล้วชุดความทรงจำของพวกเราครับจ่ายโปรคูอลลาเจน 300,000 มิลลิกรัมอยู่ที่999
ก เข้ายังไงวะ
บาท หรือ3กระป๋อง 300,000 มิลลิกรัมอยู่ที่ 1,290 บาทเคยลดมาเหลือ 999 ครับวันนี้เอากระป๋องที่ 4 มอบไปเลยถ้าโทรทันครับรีบหยิบมือถือแล้วกดมาตอนนี้ครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่แอดอาร์โดนะครับยืนมาให้ใส่ไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่
กูอยู่หลังแม่งไอ้เหี้ยกัดได้แล้วสปริงโค
1 พฤษภาคมถึง 31 กรกฎาคม 2568
วาสลีกลูต้าไฮยา ผสานกลูตาโกและไฮยาลูรอนประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี 70 เท่า สัมผัสเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำ ช่วยจัดการผิวหมองคล้ำเผยผิวที่ฉ่ำวาวใสด้วยแสงด้วยกลูต้าไฮยาสูตรใหม่
มันมือตบไอ้เหี้ยนั่น กัดตูด
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ใช้ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ซันซิลไดมอนด์ชาย
โอ้โหโคตรโง่
ด้วยเคราติน
เอาจริงอะโคตรโง่
ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า
โห
5 เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชรซันซิลไดมอนด์ชาย
โรลเลอร์โคสเตอร์อร่อยมันฟันลุ้นล้านลุ้นรางวัลใหญ่รถยนต์
เอากูเกิดกัดได้
BYD สแกนหรือส่งซองเปล่าติดต่อที่2ซื้อผ่าน
เออกัดหน้าท้อง
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
Thank you so much โอ้
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี
ไปดิ ยุงชนะ
กินเนเจอร์กิฟต์
นี่กู
กินเนเจอร์
นี่สภาพกู
โกโก้มิกซ์
เย่มันออกแมป
กิฟต์
มันออกแมปแล้วมันเหี้ย มันเหี้ยครับทุกคน มันออกแมปแล้วมันเหี้ย อะ ตุงตุงตุง โรงเรียนติดเชื้อเอามา
หอมแรงฉุดไฟหอมละมุนดีกว่าอยากหอมละมุนซักด้วยโอโมพลัสใหม่ดูโอบูสให้ผ้าสะอาดหอมละมุนสีสัจจ้าหอมละมุนละมุนโอโมพลัสกลิ่นใหม่
เศรษฐีป้ายแดง
สนับสนุนโดยอ้วนศูนย์ตรามือที่หนึ่ง
อย่าเป็นกู
และเครื่องเทศคุณภาพ
แต่อยากเป็นฉัน
ไทยมากกว่า 70 ปี
คุณเตย
โดยถุงหิ้วฮีโร่
คุณเตย
ใส่อะไร
เทยหรือเตยวะ อ่านชื่อภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้
ไม่ใช่ภาษาบ้านเกิดพวกผม ผมเป็นคนอีสาน
ล้วงเทคนิคเคล็ดลับการทำแคบหมูทำยังไง
ปึ้งปึ้งปัตตะปินปึ้งปึ้งปัตตะปินตาเลยตาละละทุ่งทุ่งทุ่งซาฮูล่ะ
สวัสดีครับพี่เจมส์
เออหาความแม่มึง
แฟนของพี่เต๋านะครับ อันนี้เป็นหนังหมูส่วนสะโพก
อย่าทำหนู โอ๊ย
ใช่ครับไม่ได้มีแต่ส่วนหนังล้วน
ใช่
หน้าขาว
ๆอร่อยไปต้มมันก่อนได้ไหมฮะ
เอาซะหน้า
ต้มในน้ำเดือดค่ะ
เคยได้ยินบางที่เขาเห็นบอกใส่น้ำส้มสาย
ไม่ใช่ค่ะร้านเราการันตีเลยว่าใช้ต้มน้ำธรรมดา
ต้มทีนี่นานไหมฮะกว่าจะทำ
ก็ประมาณ10 นาทีค่ะ
5 นาที 10 นาที
แต่โคตรระบำตัว
ปกติของเราก็ได้
อุณหภูมิห้อง
ใช่มา
เอ๊ะเอาความแม่มึง
เพื่อไม่ให้หนังดำ
ให้มันดำ
ใช่ใช่ค่ะ
กดใส่ โอ้โห กูมาสวรรค์
ปึ๊บอ่ะพอต้มเสร็จแช่เสร็จต่อไปก็หั่นนะครับ
หมูที่เรานำลงไปต้มสุกและ
โอ้โห กูเป็นไข่บินได้
ให้หมูหาย
ว้าว ฉันเป็นไข่บินได้ ไข่บินได้จ้าน้อง ไข่บินได้
ไม่ดำส่วนเทคนิคการทำจะ
มึงก็ยังตบกูอีกไอ้ควาย
ชมกันต่อเลยครับ
เรียบร้อยนะฮะต้มเสร็จแล้ว
เอยูสับบง
ใช่
ไข่บินได้
เห็นบอกก่อนจะหั่นก็ยังไงนะครับ
ต้องเลาะเล็บ
เหมือนมึงยังไม่ฟักไข่อะ
เราจะไม่ให้มันเยอะเกินไปเพราะว่าเวลาเจียวแล้วมันจะเลี่ยน
เนื้อออกไปแล้วใช้เอามันออกอีก
ใช่ค่ะ
แล้วจะรู้ยังไงว่า
ไปไหนไปไหน เออ กัดขา
ประมาณนี้ค่ะ ใช้นี่มัน
แม่งเอาไซโยกกูแรง
นี่เดี๋ยวไม่เยอะมาก
ใช่เริ่มหั่นค่ะ
หั่นแล้วนะฮะหั่นแบบธรรมดากับแบบเต๋า
แม่งโคตรมือแม่น
แบบลูกเต๋าค่ะ
เตรียมตัวเข้าหา
เอาเป็นลูกเต๋าจริงๆด้วยนี่
ใช่
เต๋านะครับปึ๊บเป็นสวยงามเสร็จแล้ว
ความเร็วซุปเปอร์ไซโย
เราจะหมักค่ะ เป็นผงชูรสนะคะ
ครับผม
ผงชูรสค่ะ
โอเค
มึงมัวแต่ตบคนอื่นอยู่
ต้องกวนให้มันเข้ากันนะ
ใช่ค่ะ
สมมติคลุกเคล้าให้เข้าแล้วเนี่ยเราต้องหมักเขานานไหม
เออ แม่งกูนึกว่าปลาไม่โดน
ทิ้งไว้สัก10 นาทีค่ะแล้วค่อยใช่ค่ะ
เหี้ย
ให้เขาเข้าเนื้อแล้วก็นำไปเจียวได้
เคยลองไหมหมักแบบข้ามคืนนี้
มันเข้มข้นเกินค่ะใช่ใช่มันจะเค็มเกิน
มันเค็มมันจะเค็มมัน
ไอ้เหี้ย
ขั้นตอนเจียวเพื่อ
เพื่อรีดน้ำมันออกค่ะ
มันเป็นเหี้ยอะไรวะ
น้ำมันเกินไป
ใช่ค่ะไม่ให้มันเกินไป
กูยัง
พอรีดน้ำมันออกแล้วทอด
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยสัตว์
เจียวแรกทอดนานไหมครับ
โอ้ยควาย
ประมาณ5 กิโลต่อ
มึงเจอ
ประมาณสัก 45 นาที
มึงเจอกู
โอ้นานอยู่นะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นเจียวนาน
ไม่รู้ว่าเครื่องกู
ใช่ค่ะ
พอรอบแรกออกมาแล้วเนี่ยความมันออกไปประมาณนึงแล้ว
จะเต็มก่อนหรือเปล่าเพราะครั้งก่อนแม่งเครื่องกูเต็ม
มันต้องมีรอบสอง
ใช่ค่ะรอบสองจะเป็นการทอดให้แคบหมูฟู
ตุงตุงตุงสาหูนะทุงทุงทุงโอ้ย
พอทอดฟูเสร็จกินได้ยังฮะ
กูเกือบกัดได้เหี้ย
กิน ใช่
เดี๋ยวเราลงมาดูนะว่าการทอดรอบสองทอดเสร็จแล้วกินได้เลยเขาทอดยังไงครับ
กู ไอ้ เดี๋ยวขอปรับกล้องก่อน
ขั้นตอนการเจียวหมูเริ่มจากตั้งเตาโดยใช้ไฟแรงใส่น้ำมันหมูในการเจียวเล็กน้อยเพื่อเป็นตัวหล่อเลี้ยงให้ตัวหมูได้ง่ายขึ้นและไม่ติดกระทะนำหมูที่หมักเทลงกระทะ
นะกดเซ วิธีเล่นนะครับ คือกดเซนะครับ กด ESC ไอ้เหี้ยกูอยู่นอกขนาดนี้มึงควรไม่เห็นแล้วนะดิ
คนหมูตลอดให้น้ำมันออกมาจากหมูจนท่วม
ตุงตุงตุงสาหู
พอน้ำมันเริ่มออกจากตัวหมูสังเกตที่หนังหมูจะเริ่มแตกและจุดสังเกตก็คือเสียงจะดังแป๊ะและเริ่มเบาไฟ
บืนบืนปาตาปินบืนบืนปาตากิน <laughs> โคตรเชี่ย
ขั้นตอนนี้ไม่ต้องคนบ่อย 3-4 นาที ก็คนทีเพื่อไล่น้ำมันออกจากหนังหมูแคบหมูเริ่มแห้งให้เบาไฟเป็นครั้ง
Thank you so much คุณเราผ่านตรงนี้ได้ เออกูชอบแบบนี้
สุดท้าย
I love
เพื่อทำให้แคบหมูเริ่มขึ้นจุดๆเทคนิคไฟเบาสุดท้ายทำให้แคบหมูฟูพอหนังหมู เริ่มแห้งและขึ้นจุดแล้วตักขึ้นพักในน้ำมันหมูพักให้เย็นเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการทอดนั่นเองล่ะครับ
I love this game. I love her.
เอาละเจียวรอบแรกเรียบร้อย
เออ
ใช่
Windows L
มันออกไประดับหนึ่ง
ESC ดิ
เอาละเอามาได้ที่เตาโชว์หน่อยรอบสอง
ไม่ใช่ Windows เงียบหรือมึงจะตายให้ดอก
รอบแรกเสร็จแล้วจะประมาณ
ใช่ค่ะจะเป็นประมาณนี้
ทอดรอบสองนี่เพื่อให้มันฟู
ถ้าคุณเป็น
ใช่ค่ะ
น่ากิน
มุมมองคุณเป็นแมลงสาบในบ้านฉัน
มันจะกรอบ เลย
นะ
ใช้ไฟ
สิ่งที่ทุกคนกลัวก็คือ
กลางไม่ถึง
ใช่ครับน้ำมัน
แมลงสาบ
แคบหมูก็จะ
ต้องท่วม
นะครับ
ใช่น้ำมันต้องท่วม
ครับผม
สิ่งที่ทุกคนกลัวเขาคือ
รอบสองนี่ทอดนานไหมครับ
ประมาณ3 นาทีค่ะเพื่อให้แคบหมูสุก
แมลงสาบ
แบบแล้วก็พยายามกด แคบหมูให้จมเขาก็จะฟูเต็มที่
แล้วความฟูไม่ฟูเนี่ยมันมีวิธีการไหมฮะ
มันอยู่ ที่การเจียวค่ะ
ตั้งแต่รอบหนึ่ง
ใช่ตั้งแต่รอบแรกเลย
อ๋อนี่ไงเออ
เจียวยังไงครับถึงฟู
แม่กูก็โดนตบตาย
รอบแรกนะคะก็จะใช้ไฟแรง
ครับไฟแรง
เพื่อเป็นการไล่น้ำมันแล้วก็พอน้ำมันพอหนังมันเริ่มแตกปุ๊บก็ลดไฟลงสูตรคุณยายค่ะ
บ้านคนนี้เขามี ยุงลายนะครับ
คุณยายเลย
แมลงสาบ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือทอดเสร็จแล้ว
นี่เสร็จแล้วไม่
ก็จะฟู
กี่นาทีเองเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเสร็จพร้อมขาย
ใช่
ปล่อยที่ไหนพร้อมขายเลยซึ่งปกติก็ทำวันต่อวัน
พักให้เย็น ใช่ค่ะ
เสร็จปุ๊บส่งตลาดนัดเสร็จปุ๊บออนไลน์ส่ง
ใช่ ใช่
ใช่ครับแต่ว่าได้ยินว่าน้องเปานี่ก็ไม่ได้เริ่มอาชีพนี้แต่แรก
ใช่ค่ะ
เป็นตอนแรกเป็นพนักงานบริษัทพนักงานประจำ
ใช่ค่ะเป็นพนักงานประจำแล้วก็ลาออกค่ะลาออกมาอยู่กับแฟนคือแฟนสอบครูติดที่นี่
โอ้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 
ปิ๊งเนี่ยว่าทำแคบหมูดีกว่ามันมาไงครับ
เริ่มมาจากที่มาอยู่นี่ค่ะแล้วไม่มีอาชีพ
ตกงานอยู่นานไหม
คือ ตกงานอยู่2-3 เดือนค่ะ คือไม่มีเงินมีเงิน สุดท้ายอยู่200 บาทก็คือแบบ แบ่งกันกินมาม่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กูต้องเอาให้ได้เพราะแม่ง
ก็เครียดมากเลยค่ะ เงินไม่มีก็ไปกินข้าวบ้านน้า
แต่น้าเขาก็เข้าใจ
น้าเขาก็เข้าใจ
ใช้ชีวิตอย่างนั้นอยู่นานไหมครับ
ก็ 2 เดือน
2-3 เดือนครับ
2-3 เดือนก็เครียดเลย
ใช่ค่ะ ตอนแรกก่อนที่จะมาทำแคบหมูก็คือไปช่วยน้าขายไก่สดก่อน
น้าที่เราไปกินข้าวกับเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ น้าก็คือแบบให้ไปลองทำงานด้วย
ครับ
ได้วันละ 200 ขายไก่สดที่ตลาดค่ะ
ก็เป็นค่าแรงเท่านั้น
ใช่ เป็นค่าแรงเท่านั้น แต่ว่าเขาก็อยากให้ตัวหนูเองมีอาชีพที่มันมั่นคง
หาเงินได้กว่านี้
ใช่ค่ะ
ก็เลยว่า
ยาย
ยายก็เห็น
ใช่ค่ะ ยายเขาก็พอแบบมีวิชาในการทำแคบหมู เริ่มต้นก็ยังไม่มีเงินซื้อหมูหรอกค่ะเลย
ครับ
<laughs> น้าเขาก็เลยไปซื้อมาให้เราเริ่มต้นที่ 5 กิโล
ซื้อมาหมายถึงว่าซื้อเป็นชิ้นหมูนั้นมาอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าซื้อมาเป็นแบบว่า
เป็นหนังหมูสด
ก็คือซื้อมา
ใช่ มาแบบนี้เลย
ตอนแรกคิดว่ารับมาขายก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ยังค่ะ คือยายสอนเลย
ทำเอง
เอ้ย ผมขอความรู้จากทุกคน
วันแรกทำไม่เป็นแน่นอน
วันแรกคือทำไม่เป็น ดูยายทำค่ะก็เลยแบบตื่นเต้น
คุณยาย
ไอ้สัตว์แมลงสาบตาม
ว่าแบบเราต้องไป เราไปทางนี้ได้แน่
เพราะว่าทำไมเราลองว่ามันเข้าทางเข้ามือเลย
ๆ ใช่ค่ะ มันก็ไม่ได้ยากมาก
ป๊อปคอร์น
ตอนที่ยายสอนค่ะ
แล้วอุปกรณ์มันมีเหรอ
ไม่หนัก
อุปกรณ์ตอนนั้นก็คือยังไม่มีอะไรค่ะ ก็คือ
ก็หา
ยืมยาย
ยืมยาย
ยืมกระทะยืมกระทะ
ยืมยาย
ยืม
อ๋อ
ตะหลิว ยืมทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย คือคุณยายเขาอาจจะเคยทำมา
ใช่ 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 เขา
ธรรมะ
วันแรกครับลงทุนไป
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกก็ลงทุนครั้งแรกประมาณ 5,000 บาทครับ
ก็คือเป็นเงินเจียดของเราละ
ใช่ครับ
ใช่
เงินไป
แบ่งมาครับ
พอทำเองแล้วมันไม่เหมือนกับที่ยายสอน
เละเลยครับ
โยนให้หมากินหมาไม่กิน
หมาเมินเลย
ใช่ หมาเมินเลย
มันแข็งนะครับ อาจจะฟันหักแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
แต่จำได้ตอนนั้นเราพลาดตรงไหนไปครับ
ก็ในการใช้ไฟค่ะ ในการ
แรงไป
ใช่ ไฟแรงไปค่ะ ทำให้แข็งแล้วก็กินไม่ได้
ก็คือตอนที่ทำอ่ะ คือเราก็ยังไม่รู้จนกว่าเราจะทอดนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือมันจะเหมือนกันปุ๊บเป๊ะๆเลย แต่ว่าพอทอดออกมา มันแข็ง มันไม่ได้เลยครับ
มันขายไม่ได้
ใช่ มันขายไม่ได้
ก็ต้องทิ้ง
ใช่ ทิ้งเลยค่ะ
เงินก็เสียไปเลย
ใช่ครับ
แล้วพอจำได้เป็นหมื่นเลยเหรอ
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นครับ รวมๆหลายรอบ
จะเลิกดีไหมเนี่ย อยู่น่ะร้องไห้อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
เข้าเว็บหางานประจำแล้ว
เอาความแม่มึง
เลิกแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าแฟนบอกว่าจะกลับไปทำงานประจำดีไหม
โอ้ยไม่ได้ ก็คือเหมือนกับทำไมตอนนั้นไม่คิดว่าจะสู้ต่อซะหน่อย
มันก็ไม่มีทุนนะครับ ด้วยแล้วก็
ทุนแล้ว
ใช่
ใช่ครับก็เลย
ใช่
เขากลัวสิ่งนี้คือแมลงสาบ
แล้วใครเป็นคนไม่ยอมแพ้ครับ
หนู
บอกว่าอะไร
หนูคิดว่าหนูทำได้เดี๋ยวลองใหม่
โอ้โหใครแม่งเอาไปวางไว้ตรงนั้นวะ
แล้วเงินที่มา ก้อนใหม่ที่มามันมาจากไหนฮะ
โอ้
ยืมแฟนต่อค่ะประมาณ 5,000 บาทค่ะ
ใครรู้จักอันนี้บ้างผมไม่รู้จักเพราะผมเป็นคน
เป็นไงบ้างรอบสอง
ก็ดีขึ้นมากๆคือจดจำทุกคำพูด
ไทย เชียอะไรเนี่ย
ที่ทุกคนสอนอ่ะ
อีปีโต
ครับ
เป็นทริคเล็กๆในการสอนก็คือนำมาปรับใช้ทั้งหมดเลย
ปีตาลาเลตาลาลาโปกุลิงโกโปกุล่า
หมายถึงว่ารอบแรกอาจจะมองข้ามจุดนิดหน่อยที่เราว่ามันไม่จำเป็นหรอกไม่สำคัญหรอกแต่พอรอบนี้เราเน้นทุกจุดเลย
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
เปิ้นเปิ้นปัตตาปิง
สรุปออกมาสวยงามอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะแบบนี้เลย
เปิ้นเปิ้นปัตตาปิงตา
ขายได้เลย
ขายได้เลย
ลาเดตาลา
ก็ทำคลิปขาย
ทุ่งทุ่งทุ่งซาฮูล่ะ
ลงตลาดนัดนี้ใช่
หมด
ใช่หมดค่ะ
หมดตลอด อ๋อสุดยอดเลยก็เริ่มมีใช้เงินคุณยายคุณน้าอะไรหมดเลยนะ
คือคืนของคืนตังค์คืนเงินอะไรทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วค่ะก็คือมาทำของตัวเองเลย
ก็ ใช่ สุดยอดแล้วขั้นต่อไปเสิร์ชเข้าโลกออนไลน์
ใช่ ใช่
พี่นนท์
ใครมีไอเดียเริ่มขายออนไลน์ไง
หนู หนูเป็นคนชอบทำคลิปชอบถ่ายรูป
คือทำเสร็จแล้วมีคนเข้ามาติดตามชม
เออใช่ค่ะลงคลิปแม่ก็300,000
หมดเฮ้ยเยอะแล้วก็มี
ใช่คนดู
ถามไหมทำยังไง
ใช่ก็มี
พี่นนท์ไม่เล่นคอมใช่ไหม
ลงวิธีการทำแคบหมูวิธีการทอดแคบหมู
โอเค
เขาเห็นว่าตอนนี้ยอดออนไลน์เนี่ยมากกว่าออฟไลน์แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็60-40เดียวกัน
60% ตลาดนัด40%
ก้าวมาจนถึงวันนี้ได้เนี่ยครับมีอะไรที่อยากขอบคุณคุณแฟนหน่อยไหมฮะ
ขอบคุณคุณครูที่คอย support ในทุกๆเรื่องค่ะ
ครับ
ก็คอยช่วยงานเราแบบนี้ค่ะก็แบบเราไม่เหนื่อยมาก
มึงกูลืม
รักไหมรักไหม
นะคะ
ครับเชื่อว่าเขาทำได้ครับครับหัวเราะฮะปอบหัวหน่อยโอ้โห
เอ็มลองไลฟ์สดใน TikTok ดู
ไม่อะไม่แค่จะถ่ายคลิป
เอาเหรอ
คนที่ทำธุรกิจเนี่ยอาจจะเป็นช่วงแรกยังล้มลุกคลุกคลานยังมีปัญหายังเหนื่อยอยู่มีอะไรแนะนำเขาหน่อยไหมครับ
ลงติ๊ก แค่จะถ่ายคลิปลงอันนี้เฉยๆ
ก็อยากให้สู้ค่ะ
แค่จะถ่ายคลิปลง YouTube
ต้องมีวินัยในการทำงานทุกอย่างก็ต้องอดทนฝึกฝนก็สักวันก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาเราค่ะ
เพลงมันว่ามันเป็นยังไงวะ
สักวันคุณต้องสำเร็จครับเพื่อทุกวันของเราตีบอกว่าไม่ใช่มีแค่แคบหมูนะครับผมที่ในอ่างเปานะเขามีต่อยอดเป็นแบบผลิตภัณฑ์มากมายหลากหลายเลยวันนี้จะไปโชว์เมนูอะไรครับผม
เป็นน้ำพริกแคบหมูค่ะเป็นสูตรต้มยำของร้านน้ำบอยเองค่ะ
ไปพิสูจน์เปิดสูตรกันเลยครับ
เห็นทุกขั้นตอนการทำแคบหมูกันไปแล้วช่วงหน้ามาเปิดสูตรเมนูน้ำพริกแคบหมูวิธีและขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงตามไปชมกันครับ
นี่วันนี้เปิดสูตรน้ำพริกกากหมู
ใช่ค่ะ
นี่ราคาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เริ่ม
ของกู มันต้องของกูไอ้สัตว์ของกู
เริ่มต้นนะคะอันนี้เป็นพริกเปียกแห้งค่ะเอาไปทอดแล้วก็มาบดอันนี้จะเป็นพริกป่น
ของกูไอ้เหี้ย
ผงปรุงรสค่ะ
ผงปรุงรสครับ
เอามาของกู
น้ำตาลค่ะ
ครับ
ผงชูรสค่ะ
นะครับ
แล้วก็สุดท้ายเป็นผงมะนาวคนให้เข้ากัน
ไป ของกู
ไว้เข้ากัน
มึงเอาของกู
ใช่ กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวครับ
ใช่อันนี้เป็นหอมเจียวค่ะ
แม่
เจียวนะฮะว่า
แคบหมูของเราค่ะ
แคบหมูครับผม
เข้าที่แล้วก็จะใส่เป็นพริกแห้งทอดค่ะ
นี่นะน้ำพริกกากหมูนะฮะมีในออนไลน์อันนี้เดี๋ยวให้น้องเปาฝากร้านกันเลยทีเดียวเชียว
โคตรแคบหมู by อ่างเปานะคะจะเป็น TikTok หรือว่าเพจ Facebook หรือว่าทุกช่องทางได้เลยนะคะเป็นเบอร์ติดต่อ 0970924046 ค่ะร้านนวขายปลีกแล้วก็ขายส่งทั่วประเทศค่ะ
นี่นะโคตรแคบหมูบายอ่างเปา
มีอะไรอยู่เอ่ยมีอะไรไหม
โอ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับกับเมนูน้ำพริกแคบหมูพร้อมเสิร์ฟกับเมนูหลากหลายเต็มโต๊ะว่าแต่รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามมาชิมกันครับ
ได้เวลาชิมนะฮะกับโคตรแคบหมู by อังเปานะครับโอ้โหนี่มีเพียบอ่ะเริ่มจาก original เลย basic ก่อนเลยนี่นะฮะ กรอบ crispy มากฟู เค็มอ่อนๆหอมๆผมว่าแคบหมูเนี่ยเป็นสุดยอดหนึ่งในสุดยอดของอาหารเลิศรสเพราะว่ากินกับอะไรเนี่ยก็อร่อยอันนี้กินกับส้มตำ
มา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 หมูแดงหมูเด้งหมูเด้ง
แบบมันคือบอกว่าไม่ต้องอธิบายทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแคบหมูเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยนะอันนี้สูตรแบบต้มยำ กัดเข้าไปแล้วความต้มยำความรสกระเทียมมันพุ่งเข้ามาในปากผมรึบเลยอ่ะนี่แกงแคบหมูนะครับ
เวลาจูเนียร์ live stream ใน TikTok อ่ะมันจะไม่ได้อ่ะเวลา
อันนี้มันแบบว่า ไม่ได้กรอบกรวบเป็นแบบว่านิ่มๆเหนียวๆหนืดๆแบบเป็น texture ของการเคี้ยวผมว่ามันเข้ากันอันเนี้ยมันเข้ากันลงตัวกลมกล่อมอ่ะอย่าลืมนะฮะใครสนใจมาสั่งซื้อได้นะฮะโคตรแคบหมู
จูเนียร์ live stream อ่ะ มันจะไม่มีคนเยอะ เท่ากับ YouTube
by อังเปานะฮะก็เขามีขายทุกวันออนไลน์นะเข้าไป search ได้เลยอุดหนุนสุดท้ายด้วยกันจ้าอร่อยมาก
ได้เคล็ดลับการทำแคบหมูสูตรโบราณที่ทำง่ายแถมสร้างรายได้ดีกันไปแล้ว ขอพาคุณผู้ชมมาแอ่วเหนือกันที่จังหวัดน่านกันต่อ ตามหาเมนูเด็ดประจำจังหวัดอย่างไก่ทอดมะแขวนกันครับ ก่อนจะไปทำเมนูนี้เรามาทำความรู้จักกับเจ้ามะแขวนกันก่อน มะแขวนเนี่ยเป็นเครื่องเทศสมุนไพรพื้นถิ่นของจังหวัดน่าน ที่เรานำมาใช้ทำอาหารก็คือส่วนผลของมันนั่นเอง เปลือกของผลสีเขียว แต่เมื่อแก่จัดจะเปลี่ยนเป็นสีแดง หรือน้ำตาลเข้ม เมื่อนำมาทำอาหารก็จะให้กลิ่นหอมฉุนช่วยดับกลิ่นคาว และรสชาติเผ็ดเล็กน้อยนั่นเองแหละครับ แล้วที่มาของเมนูไก่ทอดมะแขวนเนี่ยมายังไงกันล่ะครับ
มันมีพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เรียกว่ามะแขวนนะครับ ขึ้นเยอะ ในจังหวัดเราก็มองว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เอามาประยุกต์ใช้กับไก่ทอดได้ ขายมานานแล้วครับร่วม 20 ปีแล้วครับ
แมลงสาบจะไม่ค่อยยกดีๆเขาจะยกแบบนี้
จะทำไก่ทอดมะแขวนต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างล่ะครับพี่
ชี้ช่างชูนี่ชื่อมีแม่
มะแขวนที่เราใช้บดหรือโขลกนะครับแล้วก็มีน้ำตาล
แรงโน้มถ่วง
แล้วก็มีน้ำปลาอาจจะมีผงชูรสนะครับ แล้วแต่
แล้วไก่เนี่ยใช้เป็นส่วนไหนถึงจะดีล่ะครับ
เนื้อไก่เนี่ยเราเน้นใช้ปีกกลางนะครับ นุ่มนะครับเวลาหมักแล้วทอดเนี่ยจะกรอบนอกนุ่มใน
นี่คือ ปอกเปลือกกล้วยนะครับ มันจะโคตรหนักเลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปเริ่มทำเมนูนี้กันเลย
สำหรับผมมันจะโคตรหนัก
ก่อนอื่นก็ต้องล้างไก่ให้สะอาดใส่มะแขวนประมาณ
โคตรเชี่ยโคตรหนัก
2 ช้อนชา ตามด้วยน้ำปลา ผงชูรส และน้ำตาล คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้แป้งทอดกรอบลงไปคลุกเพิ่ม เติมน้ำเปล่านิดหน่อย จากนั้นก็ตั้งกระทะน้ำมันท่วมๆแบบนี้เลยล่ะนำไก่ที่เราหมักไว้ลงไปทอดด้วยไฟกลาง ทอดจนเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ใครอยากลองลิ้มชิมรสความอร่อยของเมนูขึ้นชื่อประจำจังหวัดน่าน อย่างไก่ทอดมะแขวนก็แวะกันไปชิมกันได้ที่ร้านเฮือนหอมร้านอาหารเหนือ
เดี๋ยวปรับก่อน